สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม อัปเดตสินค้าประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม อัปเดตยามเช้าๆครับ พอมีรถให้ลูกค้าได้เลือกนิดหน่อยครับผม เริ่มคันแรกครับ สามสิบหก เอส พี ปลายปี ห้าหก ครับผม คันนี้ด้านหน้าผานหลัง สภาพพร้อมใช้งานครับผม ด้านหน้าตราช้างผานหลังเป็นผาน ซี ซี พี ครับ รถเครื่องเดิม รถไม่เคยตัดท่อน เกียร์ไม่เคยเปิดครับ ราคาอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้ สามหก เอส พี ผานหลังอย่างเดียวครับ ผานหลังตาช้างครับผม ผานห้าครับ จดทะเบียนปี ห้าเก้า ครับผม ราคาอยู่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สินค้าที่ร้านทุกรายการต่อรองได้นิดหน่อยครับผม ชอบยังไงก็แวะเข้ามาได้ครับ คันถัดมาคันนี้ สามสิบสี่ แรง ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ คันนี้ไม่มีเล่มครับผม คันถัดมาคันนี้ สามสิบสี่ แรง จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ด้านหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผานห้า อาร์ เอส ที ครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันถัดมา คันนี้ อ่า สามสิบสี่ แรงปี ห้าศูนย์ ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ด้านหน้าผานหลังเช่นกันครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันสุดท้าย อ่า เป็น สี่สิบห้า ดี ไอ จดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับผม ด้านหน้าอย่างเดียวราคาอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัดตามสภาพ สนใจคันไหนก็แวะมาชมได้นะครับผม ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าใหม่ หนึ่งจุดสอง เมตรอยู่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ผานใหม่ ผานห้า ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ ต่อรองได้เช่นกันครับผม โรตารี่พอมีให้ลูกค้าได้เลือกนิดหน่อยครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ แล้วก็เวทถ่วงล้อก็มีครับผม ใส่รุ่นไหนก็ทักมาโทรมาถามได้ครับ อันนี้ผานบุกเบิก เฮฟวี่พัททู ร้อยยี่สิบสอง ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทครับ อ่า สนใจชิ้นไหนก็เข้ามาชมมาดูได้ครับ ที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ร้านติดเส้น สองศูนย์แปดห้า อำเภอ อ่า อยู่ อยู่ห่างตัวอำเภอ หนึ่งกิโลเมตรครับผม เส้น สองศูนย์แปดห้า กันทรลักษ์วาริน เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์เก้าแปด สี่สี่สองสอง ห้าศูนย์สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโลนะครับ ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สามกิโล ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ